ว่าเคสที่เกิดขึ้นกรณีที่เกิดขึ้นและทำให้นักเรียนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะใน ที่ผ่านมาในปีนี้ใช่ไหมอาจารย์ครับ
ครับใช่ครับ
ครับเรามาดูนะครับ
อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของเคส อายุ8ขวบนะฮะของกรณีอายุ8 ขวบใช่ฮะ
คนแรกเลยนะครับ ครับ
แล้วก็เกิดขึ้นใน จังหวัด สระแก้วนะครับ ผู้ขับรถที่ รับเป็นผู้ประกอบการเหมือนกันนะฮะรับนักเรียน มาส่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วนะฮะก็เกิดการเจ็บป่วยก็เลยให้คนอื่นมาขับแทนนะ
โอ้
คนที่มาขับแทนเนี่ยนะก็ขับเลยบ้านเด็กในช่วงตอนเย็นนะฮะที่จะไปส่งเด็กที่บ้านนะก็ขับเลยไปนะฮะพอขับเลยไปก็เลยตียูเทิร์นกลับมาฝั่งตรงข้ามและก็ปล่อยเด็กอายุ8ขวบลงฝั่งตรงข้ามอะนะเพื่อให้ข้ามถนนกลับบ้านไปเองนะฮะก็บอกว่าผู้ปกครองก็มายืนรออยู่หน้าบ้านเด็กก็วิ่งข้ามถนนไป
ครับ
นะโดยที่ไม่มีผู้ดูแลเด็กหลังรถ
อืม
ที่จะพาเด็กลงจากรถเดินข้ามถนนไปส่งให้นะผู้ขับเองก็ไปยูเทิร์นมาฝั่งตรงข้ามซะอีกนะแล้วปล่อยให้เด็กวิ่งข้ามถนนไปขณะที่เด็กข้ามถนนก็มีรถวิ่งมาชนเด็กเสียชีวิตต่อหน้า
เสียชีวิตเลย
ผู้ปกครองซึ่งยืนรออยู่ฝั่งตรงข้าม รอเด็กข้ามถนนมานะ
ที่ควรจะเป็นก็คือควรจะมีจูงไปใช่ไหม
คือหลักการตาม วิธีการที่ถูกต้องรวมทั้งระเบียบก็เขียนไว้ชัดเจนนะก็คือการส่งการรับการส่งจากมือผู้ปกครองถึงมือผู้ปกครองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย
ว่า จากผู้ปกครองถึงมือผู้ปกครอง
โดยยิ่งในเด็กเล็กนะ
ครับ
ส่วนในเด็กเล็กนี่มีความสำคัญอย่างมากที่จะต้องเป็นแบบนั้น
นี่ก็แค่ 8 ขวบเอง
ครับฮะ
นะฮะอีกเคสหนึ่งน้องพอใจใช่ไหมครับ
ครับ เคส ที่สองนี่ก็เป็นตัวอย่างในโรงเรียนเอกชนในกรุงเทพนะฮะ นี่ก็เป็นรถ ของผู้ประกอบการอีกเช่นเดียวกันนะแล้วก็ไปส่งเด็ก นะฮะที่บ้านนะก็บอกว่ามี เด็กโตนะฮะซึ่งลงจากรถไปก่อนนะไปแวะซื้อข้าวของในร้านค้านะแล้วก็เด็กโตที่ลงจากรถไปก็ปิดประตูเองนะในรถยังเหลือเด็กเล็กนั่งอยู่หลังรถไม่มีผู้ดูแลเด็ก
อืม
นะมีแต่ทั้งคันมีแต่ผู้ขับอยู่คนเดียวนะ เมื่อปิดประตูไปก็ไม่มีใครรู้ว่าประตูนั้นถูกปิดอย่างถูกต้องหรือเปล่านะก็รถก็ออกตัวไปปรากฏว่า ไปผ่านบริเวณที่กั้นความเร็วนะฮะมีการกระสะเทือนเกิดขึ้นประตูก็เปิดออก นะเนื่องจากประตูเนี่ยจริงๆแล้วปิดไม่แน่นนะปิดไม่ถูกวิธีนะเด็กเล็กซึ่งนั่งอยู่ริมประตูก็ตกลงไปนะล้อหลังก็ทับตัวเด็ก นะขณะนี้เด็กก็ยัง รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะยัง
3 ขวบเองเลย
ต้อง ชับเด็กเพิ่งเป็นเด็กอนุบาล3 ขวบนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าการดูแลเด็กในรถโรงเรียนนั้นเนี่ย ไม่ใช่มีผู้ขับเพียงคนเดียวแต่ต้องมีผู้ดูแลเด็กด้วย นะ รายนี้เนี่ยก็มี ผู้ดูแลเด็กนะ อยู่หลังรถนะนอกจากคนขับแล้วก็ยังมีผู้ดูแลนะแต่อาจจะเป็นเพราะการระเบียบการปฏิบัตินะฮะไม่ได้เข้มงวดนะฮะ เมื่อส่งเด็ก ลงจากรถเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ พาเด็กลงไปให้ถึงมือผู้ปกครองนะแต่ว่าเปิดประตูแล้วให้เด็กลงไปแล้วก็ปิดประตูนะฮะปรากฏว่าเด็กทำกระเป๋า นะนักเรียนหลุดมือตกลงอยู่ข้างๆรถตู้และก้มลงเก็บ นะกระเป๋านะโดยที่ผู้ดูแลเด็กไม่รู้เลยว่าเด็กได้เดินผ่านพ้นจากระยะของรถไปแล้วหรือยังผู้ขับก็ไม่รู้ด้วยเช่นกันนะเมื่อปิดประตูไปก็ออกรถ ดังนั้นเมื่อเด็กก้มลงไปเก็บกระเป๋าซึ่งหลุดจากมือตกอยู่ก็ถูกล้อหลังทับนะศีรษะแล้วก็เสียชีวิตไปนะ ตอนเด็กเสียชีวิตไปนะ รายนี้ก็ เป็นเด็ก3 ขวบนะแล้วก็เป็นรถของ การประกอบการของคุณครูภายในโรงเรียนเองนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นการประกอบการ ที่ ถ้า ดูตามรูปแบบก็เป็นการประกอบการที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโดยตรงแต่ถ้าเอาระเบียบปี 2536 มาจัดการแล้วเราก็ รถอย่างเนี้ยก็เข้าข่ายรถโรงเรียนแหละนะก็คือรถของผู้ประกอบการภายนอกนะ ในการปฏิบัติก็ไม่มีการเช็คชื่อเด็ก นะว่ามีจำนวนเด็กขึ้นมากี่คนใช้ความจำใช้ความเคยชินเอานะรวมทั้งได้ส่งเด็ก ลงไปแล้วกี่คนกี่คนนะฮะ ถ้าหากการประกอบการซึ่งไม่มีระเบียบควบคุมนะก็จะเป็นลักษณะแบบ แล้วแต่ผู้ประกอบการเองก็จะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะในรายนี้เนี่ยเด็กหลับอยู่บริเวณด้านหลังนะเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วก็ปล่อยเด็กลงแล้วก็ไม่ได้เช็คเด็กว่ารับมากี่คนปล่อยกี่คนนะเมื่อปิดประตูไป ก็เด็กก็ติดอยู่ในรถนะรถก็จอดตากแดดเด็กก็เสียชีวิตด้วยความร้อนสูงเกินขนาดนะฮะ รายที่5นี่เป็นลักษณะแบบเดียวกันเป็นรถตู้นะที่ ลืมเด็กไว้ในรถนะฮะ จากข้อมูลเนี่ยก็คือเด็กลงไปแล้วแหละแต่ว่าเด็กลืมกระเป๋าก็กลับขึ้นมาเอากระเป๋า นะแต่ว่าไม่มีผู้ ที่จะดูแลเด็กให้ท่วนทีแล้วส่งถึงมือของคุณครูประจำชั้นเขา นะก็หลังจากเด็กขึ้นมาหยิบของไม่มีใครเห็นก็ปิดประตูลงไปเด็กก็ติดอยู่ในรถจอดตากแดดนะในสุดก็เสียชีวิตด้วยความร้อนสูงเกินขนาดเช่นเดียวกัน 8นี้เป็นอุบัติเหตุรถคว่ำ
เป็นอุบัติเหตุ
ครับฮะรถคว่ำซึ่ง ความเร็วนะฮะขนส่งกับตำรวจช่วยกันดูแลนะแล้วผู้ประกอบการเองก็ช่วยกันดูแลกันเองเช่นในบางปะมาโมเดลเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ย ก็จะ
เด็กทำอะไรครับ
นี่ก็เป็นกรณีที่ รถที่มารับส่งเด็กในโรงเรียนรถตู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ ไม่ได้เช็คจำนวนเด็กที่ขึ้นรถลงรถ นะหลังจากมาถึงโรงเรียนแล้วเด็กหลายคนก็วิ่ง กรูกันไปเพื่อเข้าแถวนะฮะยังมีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ หลับไปอยู่ที่เบาะด้านหลังของรถ นะมีถูกล็อกประตูไปเด็กก็ออกมาไม่ได้ นะฮะ ซึ่งไปเจออีกครั้งก็ตอนเย็นนะเพื่อที่จะรับเด็กกลับบ้านเปิดมาก็เจอเด็ก ที่ลืมไว้ตั้งแต่เช้านะฮะซึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าจอดไว้ในที่กลางแจ้ง ในเวลาเพียงชั่วโมง2ชั่วโมงเด็กก็จะเสียชีวิตด้วยความร้อนสูงเกินขนาด